บ่ต้องซื้อขิงกินแล้วค่ะ ปลูกเอาอยู่เรือนก็ได้ ปลูกไปแล้วมันก็ใหญ่งามเนี่ย สูงจนเกือบเท่ากับโตคนเลยเนี่ยค่ะ ไปซื้อขิงมาจากตลาดกับตลาดวอลมาร์ทตลาดอันสมิธพี่สังนี่แหละที่มันมีอยู่นี่แหละ เอามาแล้วเราก็มาเลือกเบิ่งว่า ตัวใดที่มันเป็นคือกันกับมันสิออกหน่อออกหยังแบบนี้เราก็มาตัดเอานะคะ ตัดเอา อันใดที่มันบ่มีบ่อนสิแตกยอดแตกหยังเราก็เก็บไว้กิน นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้กินทั้งหางมันเนี่ย อันที่มันมีตามีหยังแบบนี้เราก็เอาไปปลูกค่ะ ก็เลือกเอาตามแต่ใจเฮานี่แหละว่าเฮาสิเลือกเอ่อสิปลูกหลายส่ำใดสิปลูกน้อยส่ำใดนะคะเฮาก็เลือกเอาตามชอบนะคะบัดนี้เฮาก็สิเอาน้ำใส่ถ้วยหรือว่าใส่กะละมังน้อยๆเพื่อที่สิเอามาแช่ขิงนี่ไว้ข้ามคืนหนึ่ง ตื่นมามื้อใหม่แล้วเฮาก็สิมาเอาออกจากน้ำนะคะบัดนี้เฮาก็สิเอาเตรียมไปปลูกแล้วค่ะ มันมีกระถางน้อยตัวนี้ว่างก็สิเอากระถางน้อยตัวนี้แหละค่ะปลูกมัน อันนี้เป็นดินที่ผสมไว้แล้วนะคะ มีดินธรรมดา มีปุ๋ยคอก แล้วก็มีกากมะพร้าว เอาผสมกันไว้แล้วอย่างละส่วนค่ะ เพราะว่ากากมะพร้าวนี่มันสิเฮ็ดให้ขี้ดินมันชุ่ม เพราะว่าขิงนี่เขามักให้ดินชุ่ม บ่ให้ดินแห้งแต่บ่ให้ดินบ่ให้น้ำมันแฉะนะคะ บ่ให้แฉะหลายคือให้มันเป็นชุ่มๆแบบเราปั้นได้นะ ปลูกลงไปแล้วก็เอาดินกบไว้บ่ให้มันหนาหลายนะคะ กบจักหน่อย จากนั้นเราก็หาบ่อนตั้งไว้นะคะ คือเขามักแดดแต่ว่าบ่แม่นแดดแหมร้อนหลาย ก็ให้เขาพอมีร่มมีเงานำแหน่อยู่ อันนี้หลังจากสองเดือนผ่านไปนะคะ มันก็ขึ้นได้ขนาดนี้ มันมันบ่ขึ้นไวคืออยู่บ้านเราได้อยู่นี่นะ อากาศมันบ่คือกัน มันขึ้นแต่ว่าใบมันบ่ค่อยงาม เพราะว่าแดดมันร้อนหลายตอนนี้นะ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งว่าเขาก็มีรากมีหยังอยู่บ่นี่ค่ะ รากเขาก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีหลาย เพราะว่าช่วงนี้เดือน ปลูกมื้อต้นเดือนกรกฎาเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบสิงหาคือสองเดือนพอดีเลย นี่ค่ะ รากมันก็ได้ส่ำนี้เพราะมันร้อน ช่วงนี้สิร้อนหลายแดดแหมหลาย นี่ค่ะราก เขาก็ได้ส่ำนี้แหละ บัดนี้สิพามาเบิ่งอันที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนเมษาเนาะ ปลูกไว้แล้วบัดนี้เอาออกทางนอกบ่ได้เพราะว่าช่วงนั้นอากาศยังเย็น ก็เลยเอาไว้ในบ่อนจอดรถ เอาไว้ในบ่อนจอดรถแล้วพอ อันนั้นก็เลยปะไว้เลย มาเบิ่งดูเนี่ยมันงามงามหน่อหนึ่งหน่อหนึ่งนี่จนใหญ่จนอยากส่ำนิ้วมือพู้นแหละ สูงก็จนอยากส่ำโตยายอ้มพู้นล่ะ งามเดะ ใบเขียวนะคะบ่มีมาดอ่ะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีของผู้คู่ผู้คนเด้อ สวัสดีค่ะ